ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ 13 ร่างจำแลง เอาละเซียวโรกับพี่ๆจะขึ้นไปอยู่ชั้นบนห้องจัดเลี้ยงมี2ชั้น และเมื่องานเลี้ยงเริ่มขึ้นหนูก็ลงมา เซียวหลี่วางแผนจะเปิดตัวถังซีแบบเจ้าหญิงให้เธอเป็นจุดศูนย์รวมความสนใจทันทีที่ปรากฏตัว พี่น้องเซียวยืนตัวตรงทันทีกล่าวพร้อมเพรียงกัน ได้เลยครับ เซียวสาจ้องหน้าพี่ชายและน้องชายขณะบอกว่าทำไมทั้งสองคนดูตื่นเต้นมากเหลือเกินแล้วก็ยังหล่อไม่เท่าผมอีกผมจะเป็นคู่ควงของเซียวโหรเอง ไปไกลๆเลย เซียวจิงเตะพี่ชายแล้วบอกว่า ผมหล่อกว่าพี่ร้อยเท่าแล้วอีกอย่างผมก็อายุมากกว่าเธอแค่2 ปีในฐานะพี่ชายคนที่3เราอายุใกล้เคียงกันที่สุดผมจึงควรเป็นคู่เธอ เฮ้ย เสียงแสดงการดูแคลนดังมาจากเซียวเหยาซึ่งส่งสายตาจ้องเขม็งไปที่น้องชายขณะน้องทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่เขาก็เอ่ยขึ้นอย่างไม่สนใจใคร พี่เป็นพี่คนโตดังนั้นพี่จึงมีคุณสมบัติมากที่สุด ไร้สาระ พี่อย่ามาอวดเบ่ง น้องชายสองคนพูดพร้อมกัน เมื่อเห็นว่าบรรยากาศครอบครัวมีความร่วมมือร่วมใจกันมากขึ้นเพราะมีลูกสาวคนใหม่แม้กระทั่งลูกชายคนโตที่เคร่งขรึมที่สุดก็ยังทำตัวน่ารักอย่างจิ้งเสียนก็อดหัวเราะไม่ได้เซียวโหรคือดาวนำโชคของเธอจริงๆเอาละหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ทันใดนั้นเซียวหลี่ก็ร้องห้ามสามพี่น้องที่กำลังโต้เถียงกันเป็นเรื่องยากมากจริงๆที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งจากพี่ๆสามคนถ้าอย่างนั้นพ่อขอรับหน้าที่ผู้คุ้มครองเซียวโหรเองก็แล้วกัน ไม่ได้ครับ พี่น้องทั้งสามพูดเป็นเสียงเดียวกันอีกครั้ง ฮ่าฮ่า ฮ่า คุณปู่เซียวหัวเราะเป็นครั้งแรกที่ท่านหัวเราะหนักมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาท่านมองดูพี่ชายทั้งสามและเอ่ยขึ้นอย่างนึกสนุกแล้วถ้าเอาอย่างนี้ล่ะให้เธอทุกคนเป็นอัศวินของน้องสาวในคืนนี้ดีไหมเอาละไปกันได้แล้วอัศวินทั้งหลาย หยางจิ้งเสียนพยักหน้ากล่าวว่า เป็นความคิดที่ดีค่ะ ไปกันเถอะน้องโหร เซียวสาคือคนที่กระตือรือร้นที่สุดในหมู่พี่น้องตระกูลเซียว ถังซีพยักหน้าตอบเขา ดีค่ะไปกันเถอะเธอรวบชายกระโปรงแล้วเดินขึ้นบันไดแต่ขณะเดินผ่านผนังซึ่งเป็นกระจกเงาเธอก็หยุดลงทันทีแล้วจ้องมองตัวเองในกระจกเธอต้องตกตะลึง บ้าไปแล้ว เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์คนนี้มาจากไหน เธอเกือบจะมองเห็นเซียวโหรเป็นตัวเอง โอ้พระเจ้า นี่คือร่างจำแลงของเธอ และการแต่งหน้านี้ นี่คือการแต่งหน้าอย่างสมบูรณ์แบบที่ 008 บอกใช่ไหมโอ้พระเจ้า นี่เป็นแค่การแต่งหน้าจริงๆหรือแม้แต่ขนาดหน้าอกเธอก็เปลี่ยนจากคัพ A เป็น 32C แล้วเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาและจมูกของเธอ ทำไมเขาไม่บอกฉันล่วงหน้าว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้ มีหน้าล่ะทุกคนถึงได้มองดูเธอด้วยท่าทางประหลาดใจอย่างมาก แม้แต่เธอก็ยังจำตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ เมื่อเห็นถังซียืนนิ่งอยู่ในความงุนงงเซียวเหยาก็กระซิบกับเธอ เซียวโหรเป็นอะไรไปเหรอ ถังซีได้สติจากภวังค์ก็ส่ายศีรษะทันที ไม่ได้เป็นอะไรขับไปข้างบนกันเถอะ ถังซีกับพี่น้องตระกูลเซียวเดินขึ้นไปชั้นบนถึงตอนนี้หลิวเฉิงวี่ซึ่งหลบจากนักข่าวมาได้ในที่สุดก็เดินตามขึ้นไปเมื่อเห็นถังซีเขาก็เลิกคิ้วโอ้โหสวยอะไรอย่างนี้ ทันทีนั้นเซียวจิ้นหนิงซึ่งรอเขาอยู่ในห้องจัดเลี้ยงมานานก็เดินเข้ามาหาปากบ่นด้วยท่าทางหูตาแพรวๆพี่เฉิงวี่ทำไมไม่เข้าไปในงานล่ะคะ หลิวเฉิงอวีละสายตาหันไปยิ้มให้เซียวจิ้นหนิง พี่เพิ่งคุยโทรศัพท์เสร็จหน้า จากนั้นก็โอบแขนรอบเอวเธอด้วยท่าทางรักใคร่ ไปสิเข้าไปข้างในกัน เซียวจิ้นหนิงพยักหน้าอย่างนุ่มนวลและตอบว่า ขับไปกันเถอะ ทางด้านถังซีเธอขึ้นไปชั้นบนกับพี่ชายทั้งสามเมื่อมองลงมาจากที่นั่นก็เห็นผู้คนมากมายในห้องโถงจัดเลี้ยงชั้นล่างถังซีไม่ชอบสังคม และสถานะของเธออยู่ในระดับค่อนข้างสูงส่งมาก่อนจึงไม่จำเป็นต้องรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ตอนนี้ขณะที่มองดูผู้คนที่อยู่ชั้นล่างจู่ๆเธอก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมา เธอคงไม่สามารถหนีจากภาระทางสังคมเหล่านี้ได้ เมื่อเห็นหน้าตาเธอเคร่งเครียดด้วยความเจ็บปวดพี่ๆก็คิดว่าเธอกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับผู้คนระดับสูงในเมืองเอเธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเป็นที่เข้าใจได้ว่าเธอคงต้องตื่นเวทีแน่นอน เซียวจิงปลอบเธอด้วยคำพูดอันอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะเซียวโหรเดินตามพี่พี่จะปกป้องเธอเอง ไปเลย ดูสารรูปผอมแห้งของตัวเองซะก่อนจะปกป้องใครได้ เซียวสาผลักเซียวจิงออกไปแล้วพูดกับถังซีด้วยความรักใคร่เอ็นดู เซียวโหรพี่จะปกป้องเธอเองเธอไว้ใจพี่ได้พี่นะเทควันโดสายสีดำเชียวนะ ถังซีเลิกคิ้วอุทาน จริงเหรอคะ ดูเหมือนว่าถ้าเธอต้องการพัฒนาคะแนนการต่อสู้น่าจะหันไปขอความช่วยเหลือเซียวสาได้ ขณะที่เซียวสาพยักหน้าด้วยความอิ่มอกอิ่มใจเซียวเหยาก็ส่งเสียงในลำคอแสดงความดูแคลนขึ้นมาอีกครั้งหน้าตาเฉยเซียวสาโมโหจองเซียวเหยาขณะกล่าวว่า อะไรเหรอครับพี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่ามาเลยมาสู้กัน นายแน่ใจเหรือว่าจะเอาชนะพี่ได้ เซียวเหยาเหลือบสายตาไปด้านข้างชายตามองเซียวสา มาสิมาลองกันสักตั้ง เซียวสาตัวสั่นทันทีเขาเข้าไปหลบหลังถังซีมองเซียวเหยาด้วยสายตาขุ่นเคือง พี่โอดเก่งมากเพราะถือดีว่าเป็นผู้อำนวยการกอง ผู้อำนวยการกองถังซีมองเซียวเหยาด้วยความรู้สึกทึ่ง เมื่อเห็นว่าคำพูดของเขาดึงดูดความสนใจจากน้องสาวได้เซียวสาก็กระซิบกับถังซี นี่เซียวโหรรู้ไหมพี่ไม่ค่อยบอกใครหรอกนะเรื่องนี้แต่เธอเป็นข้อยกเว้นพี่เซียวเหาเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเขาไม่ได้แค่รู้ข่าวกรองระดับประเทศมากมายนะแต่เขายังเป็นปรมาจารย์กังฟูอีกด้วย เซียวสา เซียวเหยาจ้องหน้าเซียวสาฝ่ายหลังหุบปากไปทันที ดวงตาถังซีเป็นประกายดูเหมือนเธอจะเรียนรู้กังฟูจากเซียวเหยาได้ อย่างไรก็ตามถังซีหันไปมองเซียวสาพร้อมกับหัวเราะเบาๆถามว่า มีกี่คนคะที่พี่บอกความลับนี้ เซียวสาเกาศีรษะตอบว่า พี่จำไม่ได้ เมื่อเห็นถังซีหัวเราะอย่างมีความสุขเซียวเหยาก็ปล่อยเซียวสาไปในที่สุดเขาเดินเข้ามาหาถังซียื่นมือออกมาแล้วบอกเธออย่างอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะ ในความเป็นจริงเซียวสาไม่ใช่คนปากสว่างมีเพียงพี่น้องเซียวเท่านั้นที่รู้เรื่องตัวตนของเซียวเหยาแม้แต่คนในตระกูลหยางรวมถึงท่านนายพลหยางก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ ถังซีรู้ดีว่าพวกเขาพูดแบบนี้เพื่อช่วยให้เธอผ่อนคลายความอบอุ่นแผ่ซ่านขึ้นมาภายในร่างกายขณะเธอกอดแขนเซียวเหยาไว้ อ้าวเฮ้ยพี่ขี้โกงนี่ เซียวสากับเซียวจิ่งประท้วงทันที พี่ควรปล่อยให้เซียวโหรเลือกเอง เซียวเหยาหยุดเดินมองกลับไปที่น้องๆดวงตาน้องชายทั้งสองเป็นประกายขึ้นเมื่อคิดว่าพวกเขาอาจมีโอกาสแต่ทว่าขณะพวกเขากำลังจะบอกให้ถังซีเลือกเสียงเยือกเย็นของเซียวเหยาก็เป่าฟองสบู่ของพวกเขาแตกกระจาย ก็เซียวโหรเลือกแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ โอ้พระเจ้า เขาเผด็จการมากเหมือนที่เธอเคยเป็น เธอชอบจัง พี่เซียวเหยาพี่หน้าไม่อาย เซียวสากับเซียวจิ่งเริ่มโกรธ เซียวเหยาส่งเสียงเย้ยหยันอย่างเย็นชาและตอบกลับ ฮึพี่ไม่สนใจหรอกพวกนายมันคนละชั้นกับพี่ ถังซีกระพริบตาปริบๆทำไมเสียงพูดแบบนี้ช่างคุ้นเคย ดูเหมือนเธอเคยได้ยินจากที่ไหนสักแห่ง ถังซีควงแขนเซียวเหยาเดินลงบันไดทีละขั้น สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ